ข่าวที่สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วประเทศไทยเมื่อมีรายงานว่า พล ออ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีกำลังเตรียมตัวกลับคืนสู่เวทีการเมืองอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งในสื่อหลักและโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในหมู่ประชาชนที่ยังคงติดตามบทบาทของผู้นำท่านนี้ ซึ่งเคยมีอิทธิพลอย่างสูงต่อทิศทางการบริหารประเทศในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าพล ออ่าง ประยุทธ์จะเคยประกาศวางมือจากการเมืองหลังจากสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ความเคลื่อนไหวล่าสุดชี้ให้เห็นว่า เขายังคงมีบทบาทสำคัญในวงการการเมืองไทย โดยเฉพาะการที่มีหลายกลุ่มการเมืองและเครือข่ายผู้สนับสนุนยังคงแสดงความศรัทธาและไว้วางใจในภาวะผู้นำของเขา เสียงเรียกร้องให้เขากลับมามีบทบาทอีกครั้งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนบางส่วนยังคงเชื่อมั่นในความมั่นคงและแนวทางการพัฒนาที่เขาเคยวางรากฐานไว้ ในช่วงหลายปีที่พล ออ่าง ประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประเทศไทยได้เผชิญกับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปัญหาการเมืองภายในประเทศหรือความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจโลก แต่เขาก็สามารถนำพาประเทศให้ผ่านพ้นสถานการณ์ยากลำบากเหล่านั้นได้ด้วยความเด็ดขาดและความมั่นใจในแนวทางของตนเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้ชื่อของเขายังคงเป็นที่พูดถึง และมีผู้สนับสนุนจำนวนไม่น้อยที่มองว่า หากเขากลับมาบริหารประเทศอีกครั้ง อาจช่วยให้ประเทศไทยกลับมามีเสถียรภาพและความมั่นคงอีกครั้ง นอกจากนี้แหล่งข่าวทางการเมืองบางแห่งได้รายงานว่าพล ออ่าง ประยุทธ์กำลังหารือกับบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองและภาคเอกชน เพื่อเตรียมจัดตั้งทีมงานใหม่ที่มีแนวคิดสมัยใหม่ เน้นการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในยุคใหม่ มีการพูดถึงแนวทาง Thailand Vision สองพันสามสิบ ซึ่งอาจเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญหากเขากลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้ง โดยเน้นการส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy การใช้พลังงานสะอาดและการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาค อย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหลายด้าน โดยบางฝ่ายมองว่าการกลับมาของพล ออ่าง ประยุทธ์อาจทำให้เกิดความตึงเครียดทางการเมืองขึ้นอีกครั้ง ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองว่าการกลับมาของเขาเป็นโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นในระบบการเมืองไทย ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะที่ยังไม่แน่นอน พล ออ่าง ประยุทธ์เองยังคงเป็นบุคคลที่มีบุคลิกเข้มแข็ง พูดน้อยแต่มีจุดยืนชัดเจนเขาเป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญกับระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์และการทำงานเพื่อชาติอย่างแท้จริง ภาพลักษณ์เช่นนี้ทำให้ผู้สนับสนุนหลายคนเชื่อว่า เขายังคงเป็นผู้นำแห่งความมั่นคง ที่ประเทศไทยต้องการในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงระหว่างประเทศ ในด้านเศรษฐกิจมีการคาดการณ์ว่าหากพล ออ่าง ประยุทธ์กลับมามีบทบาทอีกครั้งเขาอาจเน้นนโยบายที่ต่อยอดจากยุคก่อน เช่น โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เอก ซึ่งเคยเป็นหัวใจขององค์การพัฒนาเศรษฐกิจไทยในยุคดิจิทัล ตลอดจนการส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ เช่นรถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีชีวภาพและเศรษฐกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อสร้างรายได้ระยะยาวให้กับประเทศ ในมิติระหว่างประเทศพล ออ่าง ประยุทธ์เคยมีบทบาทสำคัญในการสร้างสัมพันธ์ที่มั่นคงกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนเขามักเน้นนโยบายที่เน้นความร่วมมือและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ซึ่งแนวทางนี้อาจกลับมามีบทบาทอีกครั้ง หากเขาได้รับการสนับสนุนให้กลับมาดำรงตำแหน่งทางการเมือง เสียงจากประชาชนส่วนหนึ่งแสดงความเห็นว่า แม้เวลาจะผ่านไปแต่พวกเขายังคงจดจำความมั่นคงความสงบและการบริหารงานที่มีระบบในยุคของพล ออ่าง ประยุทธ์ได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศต้องเผชิญความไม่แน่นอน เขาถูกมองว่าเป็นบุคคลที่สามารถรักษาสมดุลและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง ในขณะเดียวกันกลุ่มเยาวชนและนักวิชาการบางส่วนก็แสดงความเห็นในเชิงสร้างสรรค์ โดยเสนอว่าหากพล ออ่าง ประยุทธ์ต้องการกลับมาจริงเขาควรเปิดกว้างทางความคิดมากขึ้น รับฟังเสียงของคนรุ่นใหม่และส่งเสริมประชาธิปไตยในรูปแบบที่ทันสมัยและโปร่งใสกว่าเดิม เพื่อให้การกลับมาของเขาเป็นไปในทิศทางบวก และสร้างประโยชน์ให้กับประเทศอย่างแท้จริง โดยสรุปการกลับมาของพล ออ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชาในปี สองพันยี่สิบห้า หากเกิดขึ้นจริงถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะกำหนดทิศทางการเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะในแง่บวกหรือแง่ลบ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือเขายังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูงสุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคใหม่ และชื่อของเขายังคงอยู่ในใจของประชาชนจำนวนมาก ในฐานะผู้นำที่มีความมุ่งมั่น เสียสละและตั้งใจสร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติอย่างแท้จริง ข่าวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั่วประเทศไทยในขณะนี้ คือกระแสข่าวที่ว่า พล ออ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีกำลังวางแผนกลับคืนสู่เวทีการเมืองอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ความเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่ทำให้สังคมไทยจับตามองเท่านั้น แต่ยังเป็นหัวข้อร้อนในทุกวงการ ตั้งแต่สื่อมวลชนนักวิเคราะห์การเมืองไปจนถึงประชาชนทั่วไปที่เคยอยู่ภายใต้การบริหารของเขานานเกือบหนึ่งทศวรรษ ข่าวนี้จึงถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายว่า อาจเป็นการหวนคืนของผู้นำเหล็กที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้การเมืองไทยอีกระลอกหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากวางมือจากการเมืองอย่างเป็นทางการพล ออ่าง ประยุทธ์ยังคงรักษาภาพลักษณ์ของผู้นำที่เข้มแข็ง สุขุมและมีระเบียบวินัยเขายังคงปรากฏตัวในกิจกรรมทางสังคม การทหารและงานระดับประเทศอยู่เป็นระยะ ทำให้ชื่อของเขาไม่เคยเลือนหายไปจากหน้าสื่อ การที่ประชาชนยังคงพูดถึงเขาแสดงให้เห็นว่า เขายังเป็นบุคคลสำคัญที่มีอิทธิพลต่อแนวคิดทางการเมืองของไทยอย่างมาก แม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ตาม สาเหตุที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเขาอาจกลับมามีบทบาทอีกครั้ง มาจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เกิดความไม่แน่นอนในหลายด้าน ทั้งในเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาลและแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าประเทศไทยกำลังขาด ผู้นำที่เด็ดขาด ซึ่งสามารถขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างจริงจัง และนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้ชื่อของพล ออ่าง ประยุทธ์ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง กลุ่มผู้สนับสนุนมองว่าพล ออ่าง ประยุทธ์เป็นผู้นำที่มุ่งมั่นและทำงานหนัก เขามีจุดยืนที่มั่นคงในเรื่องความมั่นคงของชาติ ความซื่อสัตย์สุจริตและการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวหลายคนชื่นชมว่าในยุคของเขาประเทศมีความสงบมากขึ้นมีโครงการขนาดใหญ่ที่พัฒนาประเทศในหลายด้าน เช่นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานถนนรถไฟความเร็วสูงสนามบินและระบบโลจิสติกส์ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวสู่ยุคใหม่ ขณะเดียวกันก็มีบางฝ่ายที่ตั้งข้อสังเกตว่าการกลับมาของพล ออ่าง ประยุทธ์อาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองอีกครั้ง แต่หากมองในแง่บวกหลายคนเชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้จะมีความแตกต่างจากเดิม เพราะเขามีประสบการณ์มากขึ้นรู้จักบริหารความขัดแย้งและเข้าใจจิตใจของประชาชนดีกว่าในอดีต หากเขาเลือกที่จะกลับมาโดยยึดแนวทางประชาธิปไตยแบบสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมมากขึ้น ก็อาจทำให้ภาพลักษณ์ของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แหล่งข่าววงในบางแห่งเปิดเผยว่าพล ออ่าง ประยุทธ์ได้เริ่มปรึกษากับบุคคลใกล้ชิด รวมถึงอดีตข้าราชการระดับสูงนักธุรกิจและผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐกิจเพื่อวางแผนสร้างทีมงานใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด เสถียรภาพความมั่นคงการพัฒนา หรือที่หลายคนเรียกว่า แนวคิดสามเสาหลักของประยุทธ์ ซึ่งจะเน้นการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมืองให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน อีกจุดหนึ่งที่หลายคนจับตาคือความสัมพันธ์ของพล ออ่าง ประยุทธ์กับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจีนเวียดนามและมาเลเซียซึ่งเคยมีความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในยุคที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาเป็นผู้นำที่ได้รับความเคารพจากต่างประเทศ ด้วยบุคลิกที่มั่นคงและชัดเจนในนโยบาย ทำให้หลายประเทศมองว่าเขาเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ ดังนั้นหากเขากลับมามีอำนาจอีกครั้งก็อาจทำให้ประเทศไทยกลับมามีบทบาทโดดเด่นในเวทีอาเซียน ในมิติทางสังคมพล ออ่าง ประยุทธ์เคยให้ความสำคัญกับการสร้างระเบียบวินัยในสังคมไทย เขาเน้นให้ประชาชนทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ และส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการซึ่งแม้บางส่วนจะถูกวิจารณ์แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าเป็นหลักการที่ดีในการปลูกฝังความรับผิดชอบให้กับเยาวชน เขายังเคยให้ความสำคัญกับการยกระดับการศึกษา และการดูแลผู้สูงอายุซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองเพียงด้านเศรษฐกิจ แต่ยังให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว หากเขากลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า จริงแนวโน้มหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากคือการผลักดันนโยบาย ประเทศไทย ห้าจุดศูนย์ ซึ่งเป็นแนวคิดต่อยอดจากยุค Thailand สี่จุดศูนย์ โดยจะเน้นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง นวัตกรรมและความยั่งยืน เพื่อให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก ทั้งในด้านการลงทุนการผลิตและการท่องเที่ยวเขาอาจนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และระบบพลังงานสะอาดเข้ามาใช้ในโครงการขนาดใหญ่ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับอนาคต หลายฝ่ายจึงมองว่าหากพล ออ่าง ประยุทธ์กลับมาจริงในปี สองพันยี่สิบห้า เขาจะไม่ใช่ผู้นำในแบบเดิมอีกต่อไป แต่จะเป็นผู้นำยุคใหม่ในร่างเดิม ที่มีมุมมองทันสมัยกว่าเดิม และเข้าใจโลกดิจิทัลมากขึ้นเขาอาจนำประสบการณ์ที่ได้จากอดีตมาปรับใช้ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่า โดยเฉพาะในเรื่องการสร้างเอกภาพในชาติ และการผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน ในสายตาของประชาชนจำนวนมากชื่อของพล ออ่าง ประยุทธ์ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และความเชื่อมั่น แม้จะมีทั้งผู้ที่ชื่นชมและผู้ที่ไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือเขายังคงเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดขององค์การเมืองไทยยุคปัจจุบัน หากปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นปีที่เขากลับมาจริงๆ นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการเมืองไทย ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงนโยบายและทัศนคติทางการเมืองพล ออ่าง ประยุทธ์อาจไม่ใช่เพียงอดีตนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป แต่จะเป็นผู้นำที่กลับมาในฐานะ ผู้สร้างอนาคตใหม่ให้ประเทศไทย ด้วยความมุ่งมั่นและประสบการณ์ที่สั่งสมมานานกว่า สี่สิบ ปีในวงราชการและการเมือง และไม่ว่าเสียงตอบรับจะเป็นอย่างไร การเคลื่อนไหวของพล ออ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชาในปี สองพันยี่สิบห้า ย่อมจะกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ของประเทศไทย ที่โลกทั้งโลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด